สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ทั่วโลกครับ เนื่องในปีใหม่นี้ก็มีโอกาสมาเยี่ยมยามเพื่อนฝูง ลูกหลาน พี่ชายนะครับ ญาติพี่น้องเกือบทุกคนล่ะครับนะ ก็ได้มาพักอยู่หม่องเก่านี่ล่ะครับ บ้านสวนรุ่งอรุณ บรรยากาศยามมื้อเช้านี่สุดยอดครับนะ ผมตื่นแต่เช้ากินกาแฟแล้วก็ย่างมาแถวๆ นี้ล่ะครับ บ่อปลาที่เห็นลิบๆ ก็รีสอร์ทหม่องผมนอนล่ะครับ นั่นนะครับ หลังจากนี้ก็สิพากันเดินทางไปกินปลา เพราะว่าพี่ชายสูบปลาว่าซั่น ก็เลยสิไปครับ ก่อนสิไปนั่นก็สิให้เบิ่งรอบๆ บ้านก่อนครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าอยู่รอบที่พักครับ ผู้ใดตื่นก่อนก็มารับลมหนาว อากาศบริสุทธิ์ บางคนก็ลุกขึ้นมาก็กาแฟ น้ำชา หรือบางคนก็ถอนครับ ส่วนมากสิเป็นลูกๆ หลานๆ ตื่นขึ้นมาก่อน สำหรับคนมีอายุนั่น โอ้ อากาศจั่งซี้ มันบ่อยากลุกครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ตื่นแต่เช้ามาสิเห็นก็คือทุ่งนาสีทองสุดลูกหูลูกตา กว้างใหญ่ไพศาลครับ ผมเป็นคนตั้งชื่อเอง ว่าทุ่งสีทอง ว่าซั่นครับ ตื่นมาเช้าได้เปรียบครับ เห็นหยดน้ำอยู่บนกองฟาง ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากครับ ปีหนึ่งมีทีเดียวครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับทุ่งสีทองก็คือบ่อปลาครัวรุ่งอรุณครับ รอบๆ บ่อปลานั้นสิปลูกผักปลอดสารพิษ ผักกาดหินนี่แหมครับ ถามเชฟสำว่าได้มาจากไปทำงานอยู่ไต้หวัน ได้พันธุ์มันมา ใบใหญ่กรอบครับ กินกับป่นปลาเนี่ย ปั๊บโธ่ สุดยอด สำหรับบ่อแห่งนี้ก็เคยมาลงปลาแล้วในคลิปต้นๆ ถ้าไปติดตามผมก็คงสิเคยเห็นมาแล้วเนาะครับเนาะ เมื่อพากันพักผ่อนได้ที่ครับ ก็พากันตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าท้องว่างๆ หิวข้าวครับ ก็คืออาหารเที่ยงนั่นแหละ สิพากันไป ก็บ่โดนครับ ก็มาถึงสวนบ้านไร่อีกรูปแบบหนึ่งของอ้ายชายครับ ซึ่งลาวสูบปลามื้อนี้ ปีใหม่ลาวหาปลาไว้ ตามที่นัดแนะนั่นล่ะครับ ลาวลงเองเลยมื้อนี้ปลา ปลานี่สุดยอดครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง นะ เลากำลังหาอยู่ แต่ผู้หาซอยก็บ่ทันลงมาครับ นะ ใครๆดื่ม ส่วนหนึ่งก็กินร้องเพลงอยู่ก็มีครับ นะ เป็นที่สนุกสนาน อันนี้ล่ะครับคือหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้นแบบ เป็นตัวอย่าง ตามคำดำรัสของรัชกาลที่ 9 ทำมากิน ทำมาเพื่อกิน ถ้ามันเหลือก็แบ่งปันผู้ที่อยู่รอบข้าง หลายกว่านั้นอีกขายครับ เนาะ ผมว่าเบิ่งแต่ละอย่างอยู่นี่บ่ต้องซื้อหาอิหยังทั้งสิ้น ซึ่งคนในเมืองไม่ว่ากรุงเทพหรือต่างจังหวัด ก็อิจฉาครับ แม้แต่ผมยังอิจฉาครับ เกิดมาทั้งทีต้องหาความสุขให้ตัวเอง มันบ่แล่นไปหาเราเดะความสุข เงินทองก็ซื้อบ่ได้ ฉะนั้นความสุขต่างๆที่เกิดขึ้นนี่ต้องหาเองครับ เข้าไปหามัน นี่แหละคือเรื่องราวเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ สิเอาอิหยังยากแม่นบ่ อยู่ดีกินแซ่บก็พอแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งของอ้ายอาครับ บ้านป่าหม้อเด้อบ้านเลา ลางเทื่อนี่ผู้สาวไปเฝ้าหน้าบ่อก็เห็นเลาลอยเอาให้อยู่เดะล่ะ เลาว่าชื่อบ่อ ชื่อบ่อใจดีว่าซั้น ใจดีสมชื่อครับ ก็ยังเหลืออีกบ่อบ่อหนึ่งครับ อยู่ข้างในพู้น ผมไปเดินสำรวจแล้ว ก็บ่อนี้ว่าสิเฮ็ด ว่าสิสูบช่วงสงกรานต์เนาะครับเนาะ อันนี้ใส่ปีใหม่ว่าซั้น นะ ขนาดใส่ปีใหม่เด้อนี่ บ่อเลานี่มีสองสามบ่อพู้นล่ะครับ เนาะ เลาวางแผนไว้เบิดแล้วเลาว่า เรื่องต่างๆอยู่ในหัวเลานี่ล่ะว่าซั้น ถ้าผู้ใดผู้สาวไปแวะหั้น ได้ทันทีครับ ปลารับรอง กำลังไล่คุบอยู่ ปลานิลคลองแน่นอน
สนุกสนาน
โอ้ย เอาโซ่ดู โซ่ดู ยกโซ่ดู โอ้ย เอาโซ่จังๆดู เอายกขึ้น โอ้ย โอ้ย ครับ มันบ่มักโซ่ มันบ่มักกล้อง
มันกระเด็นไปเข้าผมแม่
เออ นั่น เห็นบ่ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ สิทอคนแล้ว โอเค สุดยอดเลยครับ ปลานี่มันมุดตมอยู่ลางเทื่อ ฆ่าเชื้อแล้วก็ปล่อยน้ำลงใหม่แม่นบ่ เออ ล้างบ่อฆ่าเชื้อว่าซั่น ก็เป็นไปตามนโยบายของเจ้าของบ่อครับ ล้างบ่อครั้งนี้เพื่อจะฆ่าเชื้อ โรยปูนแล้วก็ปล่อยน้ำลงไปครับ ให้น้ำขังเนาะ แล้วก็สิปล่อยใหม่ วิธีการต่างๆนั้นนะ เจ้าของบ่อก็คือสิศึกษามาพอสมควรเนาะครับเนาะ ตามที่ถามเลา เลาว่าบ่แม่นปล่อยเพื่อเชิงพาณิชย์นะ ปล่อยเพื่อลักษณะอยู่กินเศรษฐกิจพอเพียงนี่ล่ะครับ มันเลยบ่ซีเรียสครับเนาะ บ่ได้ลงทุนอิหยังเลาว่า ปล่อยปลาก็ปล่อยคละกัน 4-5 ชนิดพู้นล่ะว่าซั้น ไปงึดหยังตลาดว่าซั้น โอ้ ความคิดเลานี่สุดยอดครับ ข้างๆบ่อข้างๆหยังก็ปลูกพืชต่างๆ พืชสวนครัว พืชกินได้ คือผมเสนอไปในYouTube ครั้งที่แล้วล่ะครับ ลองเข้าไปเบิ่งดู ก็รู้สึกว่าหิวข้าวแล้วครับนะ ถึงเวลานี้ก็สิเที่ยงแล้ว ก็ไปครับ ไปกินข้าวนำกัน ข้างเทิงนั้นก็สิมีลูกๆหลานๆน้องนุ่งเขาเฮ็ดไว้ท่าอยู่ครับ มาไปนำกันบัดนี้ไปกินข้าว นี่ล่ะครับ ปลาย่างสดๆ ขึ้นจากบ่อ เนื้อหวานเนื้อแน่นครับ กับส้มตำหื้อน้ำจิ้มนี่สุดยอดครับ บุญมีพบกันชาติใหม่ อย่าได้ อย่าได้อาวรณ์ ที่บวชเป็นพระ ไงวะ
เอา บ่เห็นยกไม่ซอยว่ะ เอาไว้
ประมาณวันที่ 2 นี่เบิ่งรูปเจ้าของเลย
ในดวงใจ มองริมน้ำชุ่มฉ่ำแท้ มองคลองหัวใจ โอ้ย ไฉนแห้งแล้งโครม น้ำชุ่มฉ่ำแท้ มองเรือแพดูขวักไขว่ หลับตามองคลองหัวใจ มอนพลาย ดวงจิตของพี่สบาย ดวงจิตของพี่สบาย ที่เป็นกระต่ายไม่งั้นก็ยอม มองเลย
คืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจ๋า ยิ้มหน่อยนะ อย่ามีผัดตัดมีชีวัน
ท่านผู้ชมอยู่เนี่ย
ลำพันละมา
นี่ก็คือความสนุกสนานในการรับประทานอาหารเที่ยงมื้อนี้ครับ ซึ่งหาบ่ได้อีกแล้วนะครับ โดนๆ พ้อกันเทื่อหนึ่งครับ
ลามีชีวัน
ท่านผู้ชมอยู่เนี่ย
ลำพันละมา
สำหรับการดื่มกินครั้งนี้ก็บ่มีเวลาที่แน่นอนครับนะ สำหรับผมอิ่มหนำสำราญแล้วก็ขอตัวกลับก่อน เพื่อที่จะพักผ่อน แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็สิเดินทางต่อไปครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับปลาของเจ้าภาพที่ให้เอากลับไปกินบ้าน อัดใส่ลังอย่างดีครับ สำหรับท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าโชคดีปีใหม่ครับ